สวัสดีครับไปยังเนาะ
อะไรครับ
ไปยัง
เขาไม่ได้ติดแผ่นป้ายหลังครับ
เออ มันว่าเทสยังเหรอ
อะไรครับ
เอิญเอิญ
ครับ
เมื่อกี้เรียกผมนะครับ
อะไรลูกแม่ มีอะไรเอ่ย
เอา
สวัสดีครับเรียกผมทำ
ไปเลยไปเลยไม่ได้
เอาเลย
อะไรเอ่ย
เรียกไม่ต้องไปไล่สดหรอกไม่ได้เรียก
ไม่ไม่ไม่ได้เรียก
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ไฟส่องส่องหน้าผมไม่เข้าใจ
คุณ พอคือผมปัดให้คุณออกรถมันจอดเดี๋ยวมันจะชนท้าย
ผมเข้าใจผมว่าทำไมเรามาชี้ผมก็งงงเอ๊ะทำไมงง
อ่า ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร
ไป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 
ผมไม่มีประเด็นนะ
ครับผม
ผมเห็นแล้วทำไมพี่เรียกผมทำไมผมก็
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียกไม่ได้
เออ
รถคันนี้มันติดแผ่นป้ายไม่มีป้ายหลังไม่มี
โอเคไม่ ไม่เป็นไรรู้แล้วอ่ะ
ครับผมไม่มีอะไร นั่นมารถเดี๋ยวมันรถเยอะเดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุ
ผมยังงงไม่ใช่แล้วผมงงเอ๊ะเรียกทำไมวะ
ไม่ได้เรียก
เออ
เรียกอย่าปัดให้ออกข้างนอกไปแล้วเดี๋ยวรถมัน
เรียกอะไร
อ๋อแค่
เออเดี๋ยวรถมันจะชนไม่อะไรฮะ
จะชนท้าย
เข้าใจไม่เป็นไรผมจอดได้ผมมาแล้ว
เรียกอะไร
เสียได้จริงๆอ่ะรถมันต้องจอดข้างหลัง
นั่น ที่จริงในเนี้ยอ่ามันต้องจอดแต่รถ
รถรถคันนี้ต้องจอดข้างหลัง
จอดแล้วมันจอด เข้าใจไหมผมจอดแล้วข้างหลังแต่นี่มันไปจอดทิ่มตูดปุ๊บผมจะจอดหลังไม่ทันเดี๋ยวมันจะชนท้ายเลยต้องลง
เข้าใจเข้าใจ
ชนท้ายชนท้าย
มาหน้า นะไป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 
เราจะไปไหน
ผมก็เลยเอ๊ะทำไมไม่เป็นไรทำให้ถูกแล้วพี่ทำไมรถมันไม่มีแผ่นป้ายผมก็ไม่ได้ตำหนิอะไรหรอก
ไปเถอะ เออ
ท่านทำถูกแล้ว
ตอนนี้ขโมยกระโจนถอดแผ่นป้ายเยอะ
เข้าใจผมอยากให้ท่านทำงานอย่างสบายใจ
นโยบายเออ เนี่ยไปดูใบสั่งข้างหน้าผมไปปึ้งเลยเขียนอยู่น่ะ
อ้าวก็ทำทีทำถูกผมจะว่าอะไรผมอยากให้ทำ
เออ ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรก็บอก
เออ
บอบอ
ถือว่าผมมาชื่นชมแล้วกัน
สองศูนย์หนึ่งสี่ได้ได้ได้ขอบคุณมาก
เพราะว่าจริงๆอ่ะผมเชื่อว่าถ้ารถอ่ะแผ่นป้ายไม่มีอ่ะยังไงมันก็ผิด
มันก่ออาชญากรรมเยอะช่วงนี้คนมันตกงานอ่ะ
ก็ใช่ไง ถือว่าผมมาให้กำลังใจและการงานเนี่ยโอเค
ได้ไม่เป็นไรขอบคุณมากลูกพี่
เออ ผมก็เลยว่าเออ
พูดถึงผ่าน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 
ช่วยกันดูแลเรานะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
นี่แหละ เออ
พอช่วงมันจะเข้าเทศกาลแล้วไง
เข้าใจเข้าใจ
มันน่าถามตอนนี้ก็ก็ให้ ให้ดูแลเพราะว่ามันมีการเขาเรียกอะไรมันเต็มถนนไปหมดเขาก็เลยร้อง
เข้าใจ มัน บางคนเขาก็ใช้รถที่ไม่คำนึงเรื่องความปลอดภัยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่หน้าที่ท่านดีแล้ว
เห็นปาดหน้ากันชนก็ตลอดอ่ะเห็นวันนี้ก็ลงเห็นข่าวเนี่ยเห็นลงข่าวอยู่สภายี่สิบเอ็ดอ่ะไอ้แท็กซี่มันไปปาดหน้าอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้หัวร้อนกันเยอะ
เออ อ่าอ่า อ่า
เขาเลยบอกว่า
แล้วก็โอเค ขอเผยแพร่แล้วกัน
ครับครับครับได้ครับครับสวัสดีครับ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 ได้ครับ
สุดยอดทำงานเนี่ย สุดยอดเลยมีคนดูของผมจะไม่เป็นไร ผมต้องการทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานแบบโปร่งใส
ครับผม ครับครับผม
เออไปกันเลย
ครับสวัสดีครับ
ครับผม เออแค่ไปสั่งก็พอ
น้องเอาไป
แค่ไปสั่งแล้วก็
เดี๋ยวทางไปรษณีย์ก็ได้หรือธนาคารกรุงไทยนะแล้วก็
เออเออ
ที่สถานีก็ได้นะเออ
แล้วแต่สะดวก
ไปแล้วแต่เขาเข้าระบบ พี ที เอ็ม ตอนนี้ยิงบาร์โค้ดเลยจ่ายเข้าสำนักงานแห่งตำรวจแห่งชาติ
อ่า
นะครับ
พี่เขาแนะนำดีขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยครับผม
นะ อ่าครับโชคดีลุงโชคดี
เบิร์รถไปสั่ง
อะไรครับ ห้าร้อย
นึกว่าเรียกผม
แล้วไปติดป้ายซะนะป้ายหลังอ่ะ
เมื่อกี้ ครับ
นะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วท่านบอกก็แล้วถูกแล้ว
โอ้เมื่อกี้ผมคิดว่ามันรอดเขาเห็นจับอีกขั้นหนึ่งอยู่ เลยเฝ้าขี่มา
ไปสร้างจังหวัด
หาอะไรครับ
มีเงินเข้าใจ ดีแล้วบ่ต้องให้มันมาเอาเงินแบบตามบ้านคนอะไร ไรสด สี่สิบเจ็ดคนเหรอ
ที่แรกเห็นอีกจับคันรถพ่วงไงอีกคันหนึงอยู่
มาคนเดียวป่ะ
ครับ
อาเดินทางปลอดภัยเลยไม่หรอกโอเค
ครับ
โอ้ หากินไม่หมานเลย สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อเข้ามาเมื่อกี้ยังไม่ดูเลยใครเข้ามาอะไรบ้าง แหม นึกว่าจะโชคดีซะละ วิ่งบางนา เห็นมาทีแรกว่าจอดจอดเอ๊ะเวลาจอดเลยเวลาจอดปาดหน้า แล้วโบกไฟให้เราจอดแล้วก็จอดสิ ยิ่งกลัวจะไม่เรียกอยู่ แต่พอเราจอดนานๆเราไม่ลงแล้วเปิดไฟใส่เออมันยังไงกันเนี่ย แต่ต้องเปิดกล้อง มีอะไรคุยกัน สุดท้ายก็ไม่กล้าคุยไม่มีอะไรอยากให้เราไป โอ้ มันเป็นอะไรที่ ไม่ work เลยอ่ะเสียเที่ยว เฮ้ย หวังว่าข้างหน้าคงเจออีกนะ ราตรีนี้อีกยาวไกล สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนที่เข้ามาเด้อ เปิดกล้องสองตัวหน้ารถก็เปิด ไลฟ์ก็ไลฟ์ นึกว่าพี่เขาจะทำอะไร เออเซ็งเลยเซ็งเลย ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย ไม่น่าจะมีอะไรเลยแหละรู้แล้วว่า ขับตามหลังเขาเนี่ยคงจะไม่มีอะไรเหตุการณ์อะไรที่ ชวน ชื่นชม อะไรเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนไม่ได้สาระหรอก ดูดูแล้วก็ลบๆไปบ้างก็ได้นะ มันยังไม่เด็ดยังไม่เด็ด แค่ออกช่อเฉยๆยังเด็ดไม่ได้ แหม ว่าจะทิ้งทวนส่งท้ายปีซะหน่อย ไว้ก่อนหน้าเจอกันขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่าน ที่หลงกด เข้ามาชมขอบคุณและสวัสดีครับ